Oh my God, look at all this fish. ตัวแม่นโตบักใหญ่มึงรู้จะมือมือค่อยพุ่นนะมือค่อยก็บักใหญ่อยู่แล้วนะปาที่โตพุ่นนะไข่อีกพุ่นนะโอ้ยน้องเคยเอ้ยขอบใจเด้อคันตึกมาให้ใหม่ๆแต่หาหากไปเอามาแต่เฮือนตู้แม่ตู้แม่ก็เอานะอันน่ะส้มผักเสี้ยนส้มผักกาตีนมีให้โอ้ยพวกเจ้าเอ้ยนี่ บ่ได้ไปตึกก็ได้กินเนาะเพราะว่าคนโชคดีว่าซั่นซะคนฮักคนหอมเพิ่นว่าได้เออ <laughs> ขอบใจได้อคันเด้ออ่ะโอ้ยบ่ยังเมือกป่าอยู่หั่นบ่พวกเจ้าเอ้ยนี่เอ้ยมันยังใหญ่พุ่นน่ะลาบกันพุ่นน่ะตัวนี้แห้งใหญ่ว้าวนี่ตัวใหญ่พุ่นน่ะพุ่นน่ะอ้าพวกเจ้าเอ้ยอืมพุ่นมือนะพุ่นอ้าติโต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 อืมสองโตกับอันน่ะ manager พอแล้วเนาะอืมเออเบิ่งให้มันละลายละลายก่อนเนาะตัวนี้กับตัวนี้ ตัวนี้กับตัวนี้เนาะสองตัวนะสองผัวเมีย manager อืมอืมเบิ่งบ่อยากบ่อยากใส่น้ำหลายหั้นนะจะได้มันสิบ่แซ่บพุ่นน่ะว้าไข่พุ่นน่ะตัวนี้ล่ะไข่ใหญ่อืมนี่นะปลาฮอดเฮือนแล้วก็ยังให้มันบาดมืออยู่บ่ได้เด้อเนาะอืมอ่ะ you got the idea เนาะนี่ตัวนี้กับตัวนี้สิปิ้งอันนี้สิทอดโอเคเราเจอกันสบายดีขอบใจด้วยกันมาแล้วบัดนี้โอ้ยจะมันใหญ่นะพุ่นน่ะพวกเจ้าเอ้ยนี่ไข่พร้อมในเต็มท้องเลย นี่นะสองตัวนี่แหละกิน lunch late lunch เนาะเห็นบ่พวกเจ้าเลือดออกเสือได้นี่ปลาก็เจ้าตึกมาให้แล้วก็มาบาดเห็นบ่ <laughs> ปลาบาดมือปลาปักมือเนาะเว้าเว้าความเล่ากับเว้าภาษาลาวกับบ่ถูกอืมอาจัดไปเนาะจัดไปเพิ่นว่าอะไรกินกับตำบักหุ่งปลาแดก Lao Sound เบิดเท่านั้นแหละพวกเจ้าเอ้ยเออแน่นอนล่ะพวกเจ้าเอ้ยนี่อุ้ยสุดยอดล่ะพวกเจ้าเห็นบ่นี่โอ้ไออัน manager ไอนักเลยมื้อนี้เนาะมันเป็น allergy เพิ่นว่าเด้อโอเคเอาแล้วเจอกันเนาะ